เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเมืองที่ปัจจุบันถูกควบคุมโดยกองกำลังทหารภัยพิบัติร้ายแรงเกิดขึ้นเมื่อผู้อยู่อาศัยติดเชื้อไวรัสร้ายแรงทำให้พวกเขาส่วนใหญ่ตัดสินใจหลบหนีไปยังเมืองอื่นอย่างไรก็ตามความพยายามของพวกเขาถูกหยุดโดยทหารที่สั่งให้ประชาชนอยู่ในเมืองผู้ที่ต่อต้านการตัดสินใจของทหารจะถูกส่งไปยังค่ายกักกันฉากต่อไปแสดงให้เห็นผู้บัญชาการชื่อสโตนซึ่งกำลังทรมานภรรยาของทหารที่กบฏคนหนึ่งทหารเรียกว่าจอห์นสโตนพบว่าจอห์นกำลังช่วยเหลือผู้คนให้หลบหนีจากค่ายกักกันสโตนขู่ว่าจะฆ่าซูซานภรรยาของเขาหากจอห์นยังคงไม่ยอมบอกเขาเกี่ยวกับที่หลบซ่อนของผู้อยู่อาศัยที่หนีออกจากค่ายกักกันเพราะจอห์นไม่ยอมบอกความจริงแก่เขาสโตนตัดสินใจฆ่าซูซานไร้ต่อหน้าจอห์น3 ปีผ่านไปแต่จอห์นยังคงลืมภรรยาที่รักของเขาไม่ได้ในขณะที่หลบซ่อนตัวจอห์นแอบฝึกการป้องกันตัวเพื่อนคล้างให้ภรรยาของเขาในวันหนึ่งว่ากันว่าในอดีตจอห์นเป็นหนึ่งในสมาชิกของรบพิเศษภายใต้ข้อคำสั่งสโตนกองกำลังพิเศษนี้ได้สังหารหมู่ประชาชนหลายร้อยคนที่ต้องสงสัยว่าติดเชื้อไวรัสอันตรายความจริงก็คือไวรัสนี้เป็นเพียงการเบี่ยงเบนประเด็นที่สโตนสร้างขึ้นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของเขาประชาชนต้องตกเป็นเหยื่อของความโลภของเขาจอห์นซึ่งยังมีมโนธรรมขอประณามการกระทำที่ชั่วร้ายของผู้บังคับบัญชาของเขาแต่จอห์นถูกมองว่าเป็นคนทรยศเพราะเหตุนี้จากผลการทดสอบพบว่าจอห์นมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสที่แพร่ระบาดดังนั้นทีมแพทย์จึงวางแผนทำวัคซีนจากเลือดของจอห์นอย่างไรก็ตามจอห์นปฏิเสธและต่อสู้กับพวกเขาและท้ายที่สุดเขาก็สามารถหนีออกจากค่ายได้จอห์นกำลังซ่อนตัวอยู่ในป่าความคิดเรื่องการตายของภรรยายังคงตามหลอกหลอนเขาเขายังคงรู้สึกผิดหลักจากฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากเมื่อเขาคร่ำครวญถึงชะตากรรมของเขาจอห์นก็ต้องประหลาดใจที่เห็นผู้หญิงบาดเจ็บคนหนึ่งปรากฏตัวจอห์นรับผู้หญิงคนนี้ไว้ในหัวใจของเขาทันทีวันรุ่งขึ้นหญิงสาวตื่นขึ้นชื่อคือมาเรียและร่างของมาเรียจอห์นพบว่ากระสุนยังติดอยู่กระสุนนี้ถูกยิงโดยกองกำลังทหารเมื่อเธอพยายามหลบหนีก่อนหน้านี้จอห์นช่วยมาเรียเอากระสุนออกหลังจากที่เอาออกสำเร็จจอห์นต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าไม่ใช่กระสุนธรรมดากระสุนนี้เป็นอุปกรณ์ติดตามมาเรียสลบไปหลังจากที่จอห์นเอากระสุนออกจากร่างของเขาจอห์นตระหนักว่ามาเรียกำลังตกเป็นเป้าหมายของหน่วยรบพิเศษและเขายังเห็นบาร์โค้ดพิเศษบนข้อมือของเธอด้วยเมื่อเธอตื่นขึ้นมาจอห์นบอกมาเรียว่าเธอสามารถอยู่ในกระท่อมของเขาได้สักพักแต่ต่อมาหลังจากที่เธอฟื้นเธอก็มีอาการออกไปทันทีเพราะจอห์นไม่อยากมีปัญหาเพราะเขาเองก็เป็นเป้าหมายของหน่วยรบพิเศษเช่นกัน2 วันต่อมาบางคนจากกองกำลังพิเศษมาที่กระท่อมของเขาและถามเขาเกี่ยวกับที่อยู่ของมาเรียเนื่องจาก GPS ชี้พวกเขาไปที่กระท่อมของเขาแต่จอห์นไม่สนใจพวกเขาพวกเขาต้องการค้นหากระท่อมของจอห์นจะนกว่าจอห์นจะทำให้พวกเขาไร้ความสามารถในท้ายที่สุดในขณะที่มาเรียเองก็พยายามฆ่าหนึ่งในนั้นตอนนี้มาเรียรู้แล้วว่าจอห์นไม่ใช่คนธรรมดาเธอต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจอห์นแต่จอห์นไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนของเขากับเธอข่าวการเสียชีวิตของสมาชิกหน่วยรบพิเศษไปถึงหัวหน้าสองคนของพวกเขารอยและลูซีพวกเขาวางแผนที่จะรายงานเรื่องนี้ต่อ ผู้บัญชาการของพวกเขาซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสโตนคนที่ฆ่าภรรยาของจอห์นในตอนต้นของเรื่องในขณะเดียวกันจอห์นกำลังง่วนอยู่กับการสร้างป้อมในที่ซ่อนของเขาเขาค่อนข้างมั่นใจว่าสมาชิกหน่วยรบพิเศษคนอื่นๆจะออกมาตอบโต้ต่อมาในตอนเย็นมาเรียเปิดใจกับจอห์นและเธอบอกเขาว่าทำไมเธอถึงถูกกองกำลังพิเศษไล่ล่าเช่นเดียวกับจอห์น DNA ของมาเรียมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสดังนั้นพวกเขาจึงต้องการใช้เธอมาเรียไม่เต็มใจที่จะให้ DNA ของเธอเพราะเธอรู้ว่ากองกำลังทหารจะให้วัคซีนแก่คนบางกลุ่มเท่านั้นพวกเขาจะไม่ช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ที่ติดเชื้อไวรัสพวกเขาจะใช้วัคซีนเพื่อประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นเพื่อที่พวกเขาจะได้ควบคุมเมืองโชคชะตาภาพเธอมาพบกับจอห์นที่มีสภาพเหมือนเธอแต่ต่างกันตรงที่จอห์นต้องสูญเสียภรรยาสุดที่รักไปมาเรียเล่าว่าในอดีตเธอเคยเป็นหัวขโมยและเคยถูกจำคุกแต่การระบาดของไวรัสได้ฆ่าชีวิตนักโทษและผู้คุมเรือนจำไปเกือบหมดมาเรียรอดชีวิตมาได้เพราะเธอมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสวันต่อมาจอห์นสอนมาเรียถึงวิธีใช้อาวุธเพื่อป้องกันตัวฉันถูกฝึกไม่ให้ฆ่าไม่มีใครบริสุทธิ์หลังจากนั้นไม่นานสมาชิกทั้ง3ของหน่วยรบพิเศษก็มาถึงป่าจอห์นตระหนักดีว่าพวกเขากำลังมาเขาจงใจเข้าไปในกระท่อมเพื่อล่อพวกมันและเมื่อพวกมันเข้ามาใกล้จอห์นก็ยิงพวกมันอย่างรวดเร็วโชคไม่ดีที่หนึ่งในนั้นมาเรียจับได้และเขาสั่งให้จอห์นออกมาจากที่ซ่อนจอห์นยิงชายคนนั้นจากในกระท่อมจากนั้นเขาก็ฆ่าเขาทันทีหลังจากออกจากกระท่อมเนื่องจากทั้ง3คนของเขายังไม่กลับมาผู้บังคับบัญชาจึงตัดสินใจส่งคนไปจับตัวมาเรียเพิ่มพวกเขายังไม่รู้ว่าคนที่ปกป้องมาเรียคือจอห์นซึ่งเป็นอดีตสมาชิกหน่วยรบพิเศษของพวกเขาและเป็นที่รู้จักในฐานะนักสู้ฝีมือดีในขณะเดียวกันจอห์นและมาเรียก็เตรียมตัวต้อนรับการมาถึงของกองทหารต่อไปจอห์นหยิบอาวุธที่เขาไม่ได้ใช้มานานออกมาจอห์นขอให้มาเรียไปตักน้ำจากทะเลสาบซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกระท่อมของเขาแต่จู่ๆมาเรียกละบอถูกห้อมล้อมด้วยสมาชิกกองกำลังพิเศษที่เพิ่งมาถึงที่นั่นสมมติว่าเป้าหมายหลักของพวกเขาถูกจับได้แล้วรอยก็รายงานเรื่องนี้ต่อผู้บัญชาการสโตนทันทีก่อนที่เขาจะจัดการรายงานให้เสร็จจู่ๆจอห์นก็ปรากฏตัวขึ้นและเริ่มยิงใส่พวกเขามาเรียได้รับการช่วยเหลือจากจอห์นอีกครั้งน่าเสียดายที่รอยยังมีชีวิตอยู่และรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นกับสโตนทันทีและขอให้เขาส่งกำลังเสริมผู้การสโตนสั่งคนของเขาว่าอย่าฆ่ามาเรียและจับเธอทั้งเป็นในที่สุดทหารที่ส่งไปก็มาถึงแม้ว่าเธอจะจับได้ครั้งหนึ่งแต่ท้ายที่สุดมาเรียก็สามารถฆ่าสมาชิกองค์หน่วยรบพิเศษได้ข่าวการเสียชีวิตของกองทหารของเขาไปถึงหูของสโตนเขาส่งกองกำลังเพิ่มเติมทันทีและสั่งให้พวกเขาฆ่าคนที่ช่วยมาเรียกองค์กำลังเสริมเหล่านี้มาถึงกระท่อมของจอห์นการต่อสู้ด้วยปืนและการตะลุมบอลแตกสลายอีกครั้งแต่จอห์นสามารถเอาชนะกองกำลังพิเศษได้เพราะเขาเตรียมกลยุทธ์เพื่อป้องกันการโจมตีของพวกมันและเขายังคุ้นเคยกับภูมิประเทศเป็นอย่างดีในทางกลับกันสมาชิกของหน่วยรบพิเศษดูเหมือนจะประสบปัญหาในการโจมตีจนในที่สุดพวกเขาก็พบกับชะตากรรมเดียวกับกองกำลังก่อนหน้ากองกำลังเสริมนับสิบมาถึงคราวนี้พวกเขาพบเสียงใกล้กระท่อมของจอห์นพวกเขา รายงานลูซี่ทันทีโดยไม่คาดคิดมาเรียซ่อนตัวเหนืออุโมงค์และยิงพวกเขาทั้งหมดจนไม่เหลือใครการตายของคนของเขาทำให้สโตนตระหนักว่าเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนกลยุทธ์เขาวางแผนที่จะล่อจอนเข้าไปในอุโมงค์จอนกำลังตรวจสอบสถานการณ์ในป่าเมื่อเขาบังเอิญพบกับรอยซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของเขาการต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองรอยไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะเอาชนะได้ง่ายๆจอนจมอยู่กับการโจมตีของเขาเขาล้มหลายครั้งน่าเสียดายที่ในขณะเดียวกันมาเรียก็ถูกจัดบอเช่นกันกลับไปหาจอนซึ่งยังไม่ตายจริงๆเขาลุกขึ้นและต้องการตามหามาเรียในขณะเดียวกันรอยก็พามาเรียไปที่อุโมงค์พร้อมกับทหารจอนได้ยินคำแนะนำจากผู้บัญชาการสโตนผ่านเสาของกองทหารที่ตายแล้วเขาสั่งให้พวกเขารวมตัวกันในอุโมงค์และโดยไม่คิดว่าจอนตรงไปที่อุโมงค์เขาไม่รู้ว่ามันเป็นกับดักที่วางด้วยสโตนหรือเปล่าจอนพบรอยอีกครั้งในอุโมงค์พวกเขาต่อสู้อีกครั้งในขณะเดียวกันสโตนและกองทหารของเขากำลังรอรอยอยู่ที่ปลายอุโมงค์ย้อนกลับไปที่จอนซึ่งกำลังมีปัญหากับทักษะการต่อสู้ของรอยแต่จอนก็ยังสามารถเอาชีวิตรอดได้จนกระทั่งรอยที่หมดแรงโจมตีเขาจนถึงจุดหนึ่งจอนสามารถเอาชนะรอยได้หลังจากฆ่ารอยได้สำเร็จจอนก็พามาเรียออกจากอุโมงค์ทันทีแต่เห็นได้ชัดว่าทหารปิดกั้นทางเข้าออกไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตามจอนและมาเรียต้องต่อสู้กับพวกเขาการดวลจุดโทษเกิดขึ้นอีกครั้งจอนและมาเรียสามารถเอาชนะกองกำลังพิเศษได้แต่หลังจากนั้นไม่นานกองกำลังเพิ่มเติมก็มาถึงในท้ายที่สุดจอนก็ขว้างระเบิดควันเพื่อปิดกั้นการมองเห็นของพวกเขาเขาใช้โอกาสนี้วิ่งไปที่ทางออกระหว่างทางหนีจอนถูกยิงจากลูซี่แต่เขาก็ยังรอดมาได้จากนั้นเขาและมาเรียเข้าไปในห้องเขาสั่งให้มาเรียซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจนกว่าจะเห็นว่าปลอดภัยเขาจะล่อกองทัพศัตรูออกจากอุโมงค์แย่สโตนสองตัวและกองทหารของเขากำลังรอเขาอยู่ที่ปลายอุโมงค์จอนไม่มีทางเลือกเขาต้องยอมจำนนในที่สุดจอนก็ได้พบกับฆาตกรที่ฆ่าภรรยาของเขาอีกครั้งตอนนี้ยังคงเข้าใจว่าทำไมมาเรียถึงจับตัวได้ยากมีจอนที่คอยช่วยเหลือเธอจากนั้นสโตนก็ถามเขาว่ามาเรียอยู่ที่ไหนแน่นอนจอนจะไม่บอกเขาแม้ว่าเขาจะถูกพวกนั้นทรมานให้สารภาพก็ตามด้วยสโตนไม่สามารถทำให้จอนอ้าปากได้จากนั้นจอนก็ท้าทายให้ดวลตัวต่อตัวกับเขาสโตนซึ่งรู้สึกถูกท้าทายเห็นด้วยอย่างมีความสุขในท้ายที่สุดจอนสามารถเอาชนะสโตนต่อหน้าคนของเขาได้จากนั้นสโตนก็สั่งให้คนของเขามอบอาวุธให้กับเขาแต่ไม่มีใครหักให้อาวุธแก่เขาเพราะพวกเขาเบื่อหน่ายกับผู้บังคับบัญชาที่ชั่วร้ายแล้วจนกระทั่งสโตนคว้าอาวุธจากคนของเขาอย่างแรงแต่น่าเสียดายที่สโตนเองก็ถูกยิงด้วยปืนที่ถืออยู่ในขณะเดียวกันมาเรียก็ออกมามอบตัวเธอแสดงให้พวกเขาเห็นระเบิดสองลูกและขู่ว่าจะระเบิดตัวเองถ้าลูซี่ไม่ยอมให้จอห์นโดลูซี่ทำตามคำขอของมาเรียและในที่สุดมาเรียก็ถูกนำตัวไปที่สำนักงานใหญ่ในขณะที่พวกเขาทิ้งจอห์นไว้ในป่าปรากฏว่าก่อนหน้านี้จอห์นได้ให้ตัวอย่างเลือดของเขากับมาเรียเพื่อให้พวกเขาสามารถใช้เป็นวัคซีนได้ในท้ายที่สุดวัคซีนถูกสร้างขึ้นจากตัวอย่างเลือดของโยฮันและมาเรียและประชาชนก็สามารถใช้ชีวิตในเมืองได้อย่างสงบสุขและหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ